ข้อคอควายด้วยเหตุไม่ควรเป็นก็มาเป็นขึ้นด้วยเรื่องแมวกับหมา งองูถูกทุกข้อ
อืมถูกทุกข้อ
สิบเต็มพี่โม เดี๋ยวแม่จะหาของคุณแม่มาให้บ้าง
เอาเถอะ
เฮ้ยแป๊บเดียว
โอกาสมามั่ง
โอ้โห อ่ะตังหวายได้รับรางวัลจากการประกวดการแต่งกลอนเรื่องอะไร
เรื่องสุนทรภู่ครูของฉัน
ทำไมนี้มีแต่พระอภัยมณีวันสุนทรภู่สุนทรภู่ของฉันสุนทรภู่บรมครูแห่งกลอน
ไม่รู้
มันต้องเป็นอะไรสุนทรภู่ครูของฉันใช่ไหม
อือฮึ
เขาพิมพ์ตกอะสิแม่ว่า อืมต้องมีคำว่าครูของฉัน
ได้แล้วทุกคน
ขอไข่
ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีนะคะ
รางวัลที่